นิมิตในการรับใช้ก็คือเราต้องการที่จะให้สถานที่แห่งนี้เป็นคริสตฌาปนสถานกลางนะเป็นฌาปนสถานคริสเตียนกลางนะครับสำหรับพี่น้องคริสเตียนทุกคณะทุกนิกายทุกคริสตจักรเพราะว่าเรารู้ว่า ค่าใช้จ่ายเนี่ยถ้าหากว่าไปประกอบที่อื่นเนี่ยมันแพงอะไรที่มันควรที่จะรักษาทรัพยากรของคริสเตียนนะครับก็อยากที่จะให้สิ่งเหล่านั้นเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ยังมีชีวิตนะฉะนั้นนโยบายของคริสตจักรก็คือปรารถนาที่จะเป็นเราเรียกว่าผู้ที่ปลอบใจนะครับเพราะว่าบางครั้งต้องคิดว่า กว่าคนป่วยเนี่ยจะเสียชีวิตเนี่ย โหเขาต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากไปแล้วนะครับเรายังจะต้องมาเสียเอาตอนนี้อีกก็คงจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะเราเรียกว่าน่าเห็นใจนะครับฉะนั้นเราจึงมีสถานที่เราเตรียมสถานที่ของเราร่มรื่นกว้างขวางนะครับแล้วก็สวยงามนะครับสมเกียรติสำหรับการที่เราจะรู้ว่าพวกเราเป็นลูกพระเจ้านะครับ ในช่วงโควิดนี้คือในช่วงแรกเนี่ยพี่น้องคริสเตียนไม่เข้าใจนะครับว่าทางราชการเนี่ยพอเป็นศพโควิดปั๊บ โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลเนี่ยก็จะพยายามที่จะเขาเรียกว่าเราเรียกว่าจัดการศพให้เร็วที่สุดฉะนั้นก็มักจะไปบอกว่าไปไกลไม่ได้นะครับต้องเผาใกล้ๆโรงพยาบาลนะครับฉะนั้นพี่น้องคริสเตียนก็เลยเราเรียกว่าต้องไปใช้วัดนะในในกรณีโควิดเพราะว่ามันมีมาตรการรักษาความปลอดภัยหลายอย่างนะครับแต่ว่าพอเราสอบถามเข้าไปจริงๆก็พบว่า คริสเตียนก็ดีอิสลามก็ดีสามารถไปนะครับศาสนสถานของผู้ที่เชื่อตามศาสนานั้นได้ฉะนั้นเราก็เลยสามารถที่จะแจ้งกับพี่น้องว่าไม่จำเป็นบอกได้เลยครับส่งมาที่นี่เป็นเพียงแต่ว่ามาตรการต่างๆเนี่ยเราดำเนินการครบถ้วนนะครับในกรณีของโควิดเนี่ยเราก็ตั้งแต่รถตั้งแต่ไปรับศพเนี่ยมันก็ต้องมีการฉีดฆ่าเชื้อตลอดทางเลยครับนะครับพอรถมาถึงคริสตจักรรถทั้งคันก็จะต้องถูกสเปรย์นะครับแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆก็ต้องสเปรย์ทุกผู้ที่ปฏิบัติงานก็ต้องอยู่ในชุด พี พี อี นะครับป้องกันอะไรพวกนี้แล้วเมื่อศพมาถึงก็ต้องเข้าเตาเลยนะครับก็ไม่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 ประกอบพิธีก่อนนะครับเข้าเตาไปเราก็จะมีพื้นที่อีกส่วนหนึ่งสำหรับญาติที่จะทำพิธี เราก็ให้บริการนะครับเกือบทุกสัปดาห์ก็ขอบคุณพระเจ้าที่คริสเตียน เสียชีวิตด้วยโควิดยังไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นเกือบทุกสัปดาห์เหมือนกันนะครับก็เป็นอย่างนั้นฉะนั้นการ ที่คริสตจักรของเราคิดค่าใช้จ่ายในลักษณะที่ค่อนข้างที่จะเราเรียกว่า เห็นเห็นคุณความเดือดร้อนเนี่ยก็ทำให้เราไม่มีงบประมาณมากมายในการที่จะเตรียมเรื่องอุปกรณ์ไอ้ที่จะต้องใช้เยอะเนี่ยก็คือเกี่ยวกับน้ำยาในการที่จะทำความสะอาดฆ่าเชื้อแล้วก็ชุด เอ ที เค สำหรับที่จะวัดนะครับเพราะว่าเมื่อเราปฏิบัติงานประเภทนี้เนี่ยเราก็จะต้องวัดกันอยู่บ่อยๆนะครับตรวจสอบว่าพวกเราไม่ได้ว่าอ่อนแอลงไปหรืออะไรฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับนะครับเนาะวัสดุอุปกรณ์แล้วก็เราเรียกว่าพวกเกี่ยวกับเครื่องตรวจต่างๆเหล่านี้ก็ยังคงจะเป็นสิ่งที่เราคงจะต้องขอนะครับพี่น้องคริสเตียนที่สามารถช่วยเราได้นะครับก็ดีครับเพราะว่าเราก็จะได้ให้บริการนะครับเพราะทุกครั้งที่เราออกไปเนี่ยเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับตั้งแต่ชุด พี พี อี หน้ากากนะครับแล้วก็ยังมีอะไรเฟสชิลด์นะครับแล้วก็สเปรย์อะไรพวกนี้นะครับซึ่งก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่มาช่วยกันนะครับมาช่วยกัน